ใจร้ายมากเมื่อพี่ชายสายฮาบอย ปกรณ์แกล้งน้องชายอย่างหน่องธนา โดยการแอบถ่ายน้องชายนั่งสัปหงกตอนฟังพระสวดมนต์ โดยหนุ่มบอยได้โพสต์คลิปหน่องในอากัปกิริยายกมือไหว้ในขณะที่พระกำลังสวดมนต์ แล้วมือเจ้าตัวค่อยๆหล่นลง พอเริ่มมีสติก็ยกมือขึ้นมาใหม่ แล้วก็ค่อยๆตกลงมาอีก ทำเอาพี่ชายที่นั่งข้างๆ ต้องอัดคลิปวิดีโอโพสต์ลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า ธรรมะสวัสดี สวดมนต์กันครับทุกคน #สาธุ999 ด้านน้องชายก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ตอบว่า ถอดจิตมีจริงไหม โดยแฟนๆที่ได้เห็นต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่า เข้าถึงธรรมะของจริง ซึ้งในรสพระธรรมเหรอคะ งานนี้คาดว่าหนุ่มหน่องน่าจะตื่นเช้าจัดเพื่อมาร่วมทำบุญแน่ๆเลยล่ะค่ะ